กินเลย
สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง มากินหมากโม ซื้อหมากโมไฮ่ หมากโมอยู่ หมากโมไฮ่ บ่แดงเด้อ หมากโมเขาปลูกธรรมชาติเด้
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ ส่ำนี้ก็บุญแล้วนี่ เลิกการเหนื่อยๆ กินหมากโม หาก็มาแต่เวียก ไปเอาเด็กน้อยมาเลย ซีมก่อนเด้อ
ซีม ให้หมดเลยบ่
หมากโมธรรมชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋ย น่าใหญ่อยู่
สับปะรด กินเร็วได้บ่แม่ บ่แบ่งเขาซ้ำ
ย่างอยู่บ่มือ กระบอกตักเถื่อเดียว
เจ็บ
ยังไม่อาบน้ำ หาก็มาตาหามเด็กน้อย ไปการเลิกการแล้วก็ไปเอาเด็กน้อย
อันนี้อ่ะ อ้วง
หืม
อ้วง
ง่วงค่ะ
เจ็บ มาเบิ่ง มี มันมีเป็นหมี่ส้ม
บ่หวาน แต่ก็กินได้อยู่ หมากโมธรรมชาติ พอดีหิวข้าว กินหมากโมเอา หมากโมใหม่พี่น้อง โอ้ย เหี่ย มีบ่น้อย
อยากกินนะ เราบีบไปเลย
เอามันเอากินดิบเด้อ
ต้ม นั่นถือว่าเราอยากกินดิบ เรากินหมากม่วงก็กินดิบ
อาบน้ำสระหัวจังหน่อย
ได้ กินเด้ กินยัง กินยัง นี่ จะแกะ
จ่ายค่าโฮงเฮียนลูกอะ 1,000 กว่าบาท 1,500
โอ้ย
2 เดือนแม่ มัน 6 มัน 7
บอกแล้ว อีอันนี้แตก กินแล้ว แตก แตกเลยปะมิง แตก แจ่วมาล่า นี่ทิม
เฮ้ย มันยังเอาเมียนะลูก แจ่วมันนะ
นี่มาใส่แจ่วก่อน เอาสีเลือดตัวไหน ตัวนี้กับตัวนี้ เอาอันเดียวอะ
ซื้อว่าแต่ไกลแต่เกาหลี ได้ ได้ เด็กน้อยอยู่ได้เด้
แกะปลดเกิบก่อนพี่น้องเอ้ย ยังใส่เกิบอยู่ เจ็บตีนอยู่นี่ ใส่เกิบผ้าใบนะ จะไปซาวหัวอาบน้ำนะลูกเด้อ สามหน่วย 20,000 หมากโมกะ หมากโมแบบเขาปลูก หมากโมไฮ่อะนะ หน่วยทำนี่ สามหน่วย 40 บาท
คนก็จะตก เป็นยี่ยะยะตัวมืดมาอยู่ บ่แล้วอะ คนค่อยสิไปปงศพคนตายจักเทื่อได้ มึงอย่าให้กูไปส่งมึง ฝนจะตกเด้อ ฝนตกกูบ่ได้ไปนะ แล้วก็จะให้กูเจ็บกูไข้เด้อ
เอากิน เอาจับอีหยัง
เอาอยู่ไปนั่งกิน
มากินแล้ว
แล้วก็ คนก็บ่ตก เออ ตอนนั้นก็ไปภาษา คือปวดแข้งปวดขา ตาย อะไรอีกอันนี้ เจ็บขาแล้วบาด โตมาแล้วแต่ว่าเช้า เปิดเพลง เปิดเพลงนอนนมเลย เพิ่นว่าเปิดเพลงนอนนมให้ ใจสิขาด เพิ่นบอก กูมักว่ะ ตาเราให้บ้านนะ มันย่างเลยตรงนั้นเลย เพิ่นเลข เลขลอยล้าน โอ้ย ลาวว่ะ บ่ได้มีผู้ชวนกินเบียร์อีกแล้ว ก็คือกินสีแดง แต่ว่ามันง่าย เต็มทงแดงๆ นั่นแหละเรามา ยาย
ไปอาบน้ำลูก ไปล้างมือไปลูกไป ล้างมือก่อนไป ก่อนจบไป
ช่วยกินกับข้าวนั่นแหละ
โมเขาไปใส่ยาเนาะ นั่นนี่แหละเนาะ โมธรรมชาติ โมไห่เนี่ย ไห่เป็ด ไห่เป็ดไปใส่ละ เปลือกมันนี่ ซั่วหมากโม เจ้าเคยกินบ่ซั่วหมากโม? บ่ได้ซั่วแต่ດົນນະ.
ໃສ່ປາແດກແປ້ງນົວ. ໃສ່ຜັກຫອມເປ ໂອ້ ຊອຍລົງ.
ກິນແນ່
ໄດ້ລະກິນ.
ກິນຂວດດຽວ ກິນແບບກິນໃນ
ເງິນຕິດກະໂຕແສນປາຍ <laughs> ວ່າເງິນ ມີເງິນຕິດກະໂຕ 200 ບາດພີ່ນ້ອງ.
ໄປເມືອງຄາມຕ້ອງ ເງິນຊອກຄ່າລົດ
ຕົວນີ້ເພິ່ນຫວານນະແມ່. ຫວານໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເອົາໄປມັນ ໄປມັນ ມາຈານ ນີ້ນະ ຕົວນີ້. ເອົາເປືອກໄປໃຫ້ເປັດພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ຂ້ອຍກຳລັງເປັນ ເຂົາວ່າຢາກໃຫ້ມັນຈັບ ຢາກໃຫ້ມັນໂຍກ ເອົາໄມ້ຈິ້ມແຂ້ວໄປສຽບ ສຽບ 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 ໃສ່ແລ້ວ ສຽບໃສ່ອັນເຄືອມັນແຫຼະ ຍັງຕ້ອງມາໄດ້ ມັນເປັນເປັດຂອງບອກ ໄປຄຸມໜ້າເລີຍ.
ອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອີ່ມ ຫິວເຂົ້າ ກິນໝາກໂມແລ້ວກໍອີ່ມ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຄອມເມັນຊ່ອງມິນອິນດີ້ນີ້ເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍເດີເຈົ້າ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາກົດໄລ ຢ່າລືມກົດໄລໃຫ້ເດີ. ມື້ອື່ນເລກໄທອອກ ຂໍໃຫ້ປັງໆ ຂໍໃຫ້ຖືກລອດຕະລີເບິດທຸກຄົນເດີ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບາຍບາຍ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ ຊິໄປຫາອາບນ້ຳກ່ອນຈ້າ.